โอละนอ อิมังมหานังจุมภวลังโภสนังอุสลาสากังกีวลังสังฆาติง ปทากตังทินังพุทธังพุทธวังสังกินุตมังสัพพธัมมานังนัตวาคุณภกุกุสันโธภโกนาคมโนภกัสสโปโคตโมภสีอริยเมตไตโยคุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมากังมาซอย ในวัน นี้ เอา อยู่ซ้ายข้างหนึ่งอยู่ขวาข้างหนึ่งน้องเอ้ยงามแต่น้อง โอ ละนอ ลาเอ้ย สาธุเดออาภิวันท่านอมจอมไต่ลิงลำกรเสียลำหมื่นนี้ขอน้อมมัสการไหวทุกท่านผู้พูนพันสุกโตภะกุกุสันโธภะโกนาคามานุสีอรหันทันทะสีอันอรหันดุงหาวันท่านอมเก้าเด้อคุณพ่อบารมีพระเจ้าทั้งหาสุยหนุนตัดสิงบุญมีโลคะโทสะและโมหะทั้งมวลกิเลสกรรมหนีพ้นจากวัตถุตัวขาโคติมีตัณหาว่าทันพ้นจากปวงเด้อคุณหอปอบุงสวงอธิษฐานนมเก่ามาเข้าซอยเหลือซอยเอื้อเฟื้อในบทบาทศิลปินตลสินวันพระวัดบงสงโกคนหูให้ห้องหอมหนซุนซึนองค์พุทธบารมีซอยผีสู่ถิ่นสู่ยามวันสุขกับผู้มีเด็ดทรงที่ทรงสถิตแดนสวงสีองค์ทรงเยี่ยมให้มาทิ้งตัวข้าปัญญาดีสีขาด พระเจ้ามาเขาซอยแห้งเห็นหูแก่งบทบาททั้งมวลพระที่สวนนาลายไฟอวตารคุณมนุนยำบ่อนสองเขนเพนอ่อนเด้อคุณได้ยำมายกจังฟอนดักบนเล่นบ่อปานนาปากดันเสียงทรงดังไก่ไผ่ได้ยินเสียงผมสาร ทำน้องลงให้ถึงใจสู้ไฟพระใหญ่และเท่ามาห่มหักหอมดีผิดความเบามนเสียงแต่ประทับแต่นาคุณฟังหนุ่มสาวไม่หลุนพุทธคุณค่อยคุณปัญญาภูมิสอดส่องสอดส่องธรรมคุณไฟป่องจะมองหาเลือนไหลสังฆคุณให้ผู้ขาคิดใดสมดังใจในบอนที่ฝึกฝนมายาคาหลงเรื่องเสียงยำหลงยำลำยำโอคนหูยก มองวันดีภูมิเจ้าที่ในท้องถิ่นนั้นลำอุปถัมภ์ค่อยดูมามัวคนมารวมให้เพื่อรวมใจลงนำผมสู่ยางดอกนี้นางเอ่ยทางโคลำอยู่หัดให้เขาอย่าเนี่ยอวยนำหาเขาลำไม่เกี่ยวคู่ผิดลักก็ให้ตักเขาเลยอ่อนแม่ยอมแพ้เสียงแม่เสียงแคนนี่แคนไปตัวให้เพื่อหลงเมาโม่ให้เพื่อตื่นสื่อบื้อปัญญาถือยังคืน
ครับกะขอเรียนเชิญนะครับเด้อญาติพี่น้องเฮามาหอดมาถึงแล้ว ผู้อยาก
โอ้ยนางเอ้ยขอโทษเถาะขอโทษเถาะสาวมอนลำขัดหัดเป็นบ่อทืนหนวดจริงทางเหลียวเหลียวเลเฮาเบิ่งแย่งกันบางปิดตูลังขอให้มาบางถ้ามาตัวลังกลุ่มเหลี่ยมมียอดเยี่ยมทิมเท่าทอกันหุ่นทุกจันเปียผมเก่าบนหาพระอินทาพงมาเทพพดาเสนสันจตุลกบันนั่นเป็นพยันให้แน่ทิ้งหุ่นพอทิ้งคุณแม่ผู้ฟังยุนนี่ ยุนนี่พยานหลุนสุนทางนี่ว่าเบิดสู่ทางเทพทินธรณีเบิดสู่ทางเทพทินธรณีปัตตภีเดียนดินกระทังภูมิให้ฟ้าอรหันตาไทยบอนไปทุกทีพระฤาษีสิงสถิตอยู่ถ้ำน้ำพื้นสู่แดน คำเอ่ยคำลาสาวนางหลีเอ่ยหลีหาเอ่ยสะอายหลีขอโทษไปย้ำมาพี่พงเจอพี่มาเห็นเธอเห็นเธอต่างกะใจเหลือล้นเห็นคนนั่นไรอันนั้นเหลือทีตุ่นล้ำพี่ยังไว้คิดที่ต้องตาอายทอใหญ่มือนี้เดือได้มาเห็นไกลไกล ไกลไกลกับแก่นจันแดงเห็นแหงคนสวยสง่างามงาม ใส่เหลี่ยมในทีมยันลูกกันนางเอ้ยนางลูกประพันธ์กอมกิมขาวเดียบจะเมียนคือมืดอื้อตื่อตาผีพงลายเห็นคนนั้นละมาไก่กี่กองหลันยังบ่ปั่นนางนองทองคำลำคาดวงชาตาโอปีพงได้พอมาพอผู้สวยนิ้วเรียบสวยโอนางงวยเต็มที่นิ้วเรียบสวยโอนางงวยเต็มที่คือสิมีมุ่นดำสนีนำนนนิ่มเทิมสติมทางพีบุญพิมพ์นี้เห็นน้องสมินหัวอกพี่เต็นนี่ตันเขาต้อยมองมาเห็นน้องเกินของกระตาลายงามเด้น้องงามคือไรคือหลวงอยู่กระทรวงเนียวนั้นเนียวนั้นงามเด้น้องบันต้องเต็มแทงพี่ศพแดงลูกยืนจ้องพร้อมมองเนียดเนียดเนียดบานังยางแงงคิงยางจังน้อยเด้อสาเอ้ย เอ้ยสวรรค์ดากเพิ่นนี่เนาะเอ้ย กูจะฆ่าตัวตายบ้างเด้ ดากเพิ่นนี่ เนียดเนียดเนียดบานังยางแงงสาวจุลิรัตน์ยางมาดู เอ้ย ลูกสาวแม่บุญสวงนี่ให้ผู้นี่ผู้ใหญ่ๆคักว่า โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อนหลาย เนียดนิดเดบานังยังแงงหิง พอเลยเห็นสวิงเว้นเสลม เสลมเดียวเห็นผมไพฟ้าเทวดาสวรรค์รอผุด แต่ละหนอมาผุดเห็นลางามให้ลืมคนก้น โอ้ย ก้นเป็นตะกนดีเนาะก้น โอ้ย ก้นเป็นตะกนจำมับ ก้นเอ้ย ก้นเป็นตะกนจำมับ คือที่แทงลงมับระหว่างติ่งขึ้นดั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 น อยากดัน ดันทางใดสองคนในบนขันพี่พงได้พ่อโดยดามดังหมาย แต่แต่แหล่แต่ <laughs> เอาละ ก็หอมปากหอมคอ อย่าเสยเด้อ ฟังลำให้เป็น แม่ใหญ่ก็มาเสียบมาหยังแน่ จักหน่อยอีแม่บุญช่วงที่ขึ้นมาพาพี่พาน้องทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างทาน ศรัทธาแก่กล้าในพระพุทธศาสนา ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่าบาปมี